ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครับสวัสดีครับผมนายวิรัต พันซ้ายผู้อำนวยการโรงเรียนพิณพลราษฎร์ตั้งตรงจิต 12สำหรับประวัติของ ข้าพเจ้านะครับเกิดภูมิลำเนาที่จังหวัดนครสวรรค์ ไปเรียนชั้นม.1 ถึงมศ.1 สมัยก่อนเขาจะเรียกมศ.1 ถึงมศ.3 นะครับที่โรงเรียน ประชานุเคราะห์ก็อาก็ชวนให้ไปเรียนต่อ ก็ ไปเรียนต่อภาคค่ำนะครับเรียนชั้น โรงเรียนผู้ใหญ่นครสวรรค์นะครับเรียนมศ.4 มศ.5 นะครับตอนนั้นแผนกช่างยนต์ มาสมัครเรียนต่อที่มศวพิษณุโลกนะครับบังเอิญสอบติดนะครับก็จึงขอพ่อมาเรียนนะครับมาอยู่หอพักนะครับมาเรียนอยู่มศวพิษณุโลก จบปริญญาตรีนะครับช่วงนั้นเอกประถมศึกษานะครับจบป.ตรีแล้วก็สอบบรรจุทิ้งไว้ แต่ก็ยังสอบไม่ติดสอบติดสำรองนะครับก็จึงว่าง1 ปี ว่าง1 ปีก็กลับไปอยู่บ้านนะครับพ่อ ก็บวชเรียนเข้าพรรษา1 พรรษานะครับ พอศึกแล้วก็พอดีเขาเรียกตัวพอดีเรียกตัวก็มาเป็นครูที่ จังหวัดพิษณุโลก นะครับเป็นครูครั้งแรกนะครับผ่านมาก็ที่โรงเรียนบ้านลำพาดนะครับบรรจุครั้งแรกปีพ.ศ. 2526 นะครับวันที่1 ธันวาคม 2526 นะครับเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านลำพาด ก็สอบ ผู้บริหารได้นะครับในตอนนั้นเป็นครูใหญ่ นะครับ เป็นครูใหญ่สอบได้ครูใหญ่เรียกไปบรรจุที่โรงเรียนวัดห้วงกระไดนะครับ อยู่ที่ อำเภอบางระกำ นะครับระยะหนึ่งนะครับ โรงเรียนพิณพลราชผอ.โรงเรียนเกษียณนะครับตำแหน่งว่างนะครับพวกก็ชวนมาว่าลองเขียนมา ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้ เขียนย้ายมาลงโรงเรียนพิณพลราชตั้งตรง72ครับแห่งนี้เพราะว่า สมัยก่อนก็ผ่านอยู่ทุกวันแล้วก็เคยอยู่ที่อำเภอบางทองนี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเรามาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะดีนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์นะครับจากการที่เราผ่านไปผ่านมา ในส่วนตรงนี้ครับ สำหรับความภาคภูมิใจของความเป็นครูนะครับตั้งแต่ครั้งแรก ตอนที่ไปเรียนครูปคศสูงนะครับ เรียนครูปคศสูงแล้วเราก็เรียนมาเรียนที่เอกประถมศึกษานะครับจากนั้นก็คงไปไหนไม่พ้นนอกจากความเป็นครูนะครับ ความเป็นครูนั้น เป็นอาชีพที่ ดีนะครับเป็นอาชีพที่ มั่นคงนะครับเป็นอาชีพที่เป็นผู้ให้นะครับคำว่าครูมาจากคำว่าครูคืองานหนักแต่ว่าหนักงานหนัก แต่ถ้าเกิดงานจะไม่หนักเลยถ้าเราเป็นครูมืออาชีพนะครับเราต้อง ทำความดีเพื่อความดีนะครับทำความดีเพื่อเด็กทำความดีเพื่อสังคมทำความดีเพื่อ บุคคลต่างๆที่เราสัมผัสนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกสบายใจงานมันก็จะไม่หนักนะครับตรงนั้น ความเป็นครูนี้จะต้องหาความรู้ ใส่ตัวอยู่เสมอนะครับต้องพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ต้องเป็นคนทันสมัยใหม่เสมอนะครับต้อง รู้จักการให้นะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่ที่การบริหาร การบริหารขั้นแรกคือบริหารตนเองให้ได้ก่อนบริหารตัวเองให้ได้ก่อนว่าจะไปอย่างไรจะไปตรงไหนทางไหนเสร็จแล้วก็บริหารครอบครัว จากนั้นเราก็ใช้ การที่เราร่ำเรียนมาที่เราเทคนิคต่างๆที่เรามีความคิดต่างๆเนี่ยบริหาร โรงเรียนนะครับบริหาร ในส่วนที่เรารับผิดชอบ ในงานในหน้าที่ทั้งหมดนะครับและงานก็จะได้ออกมาได้อย่างดีแล้วมีประสิทธิภาพนะครับตรงนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ทีนี้ในเรื่องถ้าคุยในเรื่องถึงความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาโรงเรียนนี้นะครับมาอยู่โรงเรียนพิณนะครับ ในเบื้องต้น ตอนแรกๆเลยเนี่ยก่อนที่จะเขียนย้ายมาเนี่ยก็คิดไตร่ตรองแล้วว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่หนึ่งเราเคยผ่านแต่ก่อนตั้งแต่บรรจุเลยตั้งแต่ปี40 ปีที่แล้วนะครับถ้าคุยถึงเรื่องเก่าๆนะครับก็มองอยู่ว่ามันทำยังไงจะได้มาอยู่โรงเรียนอย่าง ดีๆใหญ่ๆโรงเรียนอย่างนี้บ้างหรือแม้จะมาเป็นครูอะไรก็ยังได้เลยแต่ก่อนจะมาเป็นครูโรงเรียนพิณนี้ก็ยอมบากและยากนะครับ ต้องย้ายมานี่ต้อง คือง่ายต้องมีความรู้ความสามารถต้องมี ผ่านระบบการกรองมาหลายชั้นหลายตอนนะครับ ถ้ามาจะมาเป็นครูโรงเรียนนี้นะครับย้ายมาก็ยังยากนะครับแต่เรามาตรงส่วนของมาเป็นผู้บริหารเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจ นะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับซึ่งนับว่าเป็น โชคชะตาฟ้าลิขิตนะเขาขีดชีวิตให้เราเดินได้มาอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ผิดหวังนะครับได้มาเจอกับโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบนะครับสมบูรณ์แบบทางด้านไหนบ้างทางด้านครูนะครับคุณครูก็สมบูรณ์เป็นครูที่เหมือนจะคัดมาเป็นครูดีๆครูมืออาชีพที่มาอยู่กับเรานะครับดังนั้นงานทุกอย่างก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเกิดมีงานก็ ที่จะต้องทำ เราก็สามารถที่จะ บอกคุยกันแบบพี่แบบน้อง แล้วก็นำงานตรงนั้นไปดำเนินการได้โดยสำเร็จอย่างมีคุณภาพได้เลยนะครับ ในเรื่องของทางด้าน อาคารสถานที่ก็พร้อมนะครับ ทางด้าน การดำเนินการทุกอย่างดูพร้อมไปหมดนะครับ ทางผู้ปกครองก็มีความพร้อมในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนช่วยเหลือซึ่งดูแลโรงเรียนโดยตลอดทั้งกรรมการสถานศึกษานะครับ บุคลากรทุกคนนะครับ พร้อมนะครับ คนพร้อมงบประมาณพร้อมนักเรียนก็มีคุณภาพ ก็ต้องขอบคุณ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ คติพจน์ครับ ทุกวันนี้และอนาคตอะไรมันก็ไม่แน่ แต่ขอให้เราทำให้ดีที่สุดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัตนาพุทธรักษ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนพิณพลราษฎร์ ตั้งตรงจิต 12 การศึกษาระดับปริญญาตรี พุทธศักราช 2536 จากวิทยาลัยครูเลย การศึกษาระดับปริญญาโท พุทธศักราช 2557 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม บรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งครูหนึ่ง เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2523 ที่โรงเรียนบ้านนาข่า สปอ.ด่านซ้าย สพจ.เลยค่ะ ความประทับใจในวิชาชีพครู วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่ดิฉันรักและศรัทธามุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาร่วมกับเพื่อนร่วมงานเต็มตามศักยภาพ เพื่อส่งผลต่อลูกศิษย์อย่างสูงสุด ตลอดระยะเวลา เป็นข้าราชการครู 41 ปี ดิฉันมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู วิชาชีพครูส่งผลให้ดิฉันมีความสุข ความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิตตนเอง และครอบครัวอย่างภาคภูมิใจค่ะ ความประทับใจในโรงเรียนพิณพลราษฎร์ตั้งตรงจิต 12 โรงเรียนพิณพลราษฎร์ตั้งตรงจิต 12 เป็นโรงเรียนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ดิฉันมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการครูอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งด้านการปฏิบัติงานหัวหน้าสายชั้น ครูผู้สอน และครูประจำชั้น ตลอดระยะเวลา 14 ปี 9 เดือน ดิฉันมีความสุขภาคภูมิใจ ในความรัก ความสามัคคี ความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานทุกท่าน เป็นอย่างดี ดิฉันจะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ตลอดไปค่ะ คติพจน์ในการดำเนินชีวิตอดทน จริงใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
สายหนึ่ง scene 2 take 2 action ถ่ายเลย
ถ่ายเลย
เป็นรูปหัวใจ
เอออย่างนี้ก็ได้หัวใจเออนี่แหละ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวหยุดโอเค ดวงใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจ โอเคไป
ขวา ซ้ายขวา ซ้าย
เออมัน แคบไปอ่ะ
I love ซิโนแวค
เป็นนักกาว
เข้าไปตรงกลาง